ตอนที่ 65 สมบัติ ที่ทางออกของหอคอยคิวทิกะพูดเผยให้เห็นความลับของสมบัติที่ซ่อนอยู่ สมบัติของจริงและของปลอม หลัวเฟิงครุ่นคิด พวกเขาต้องยอมรับว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง หีบสมบัติที่ข้าได้รับมาก่อนหน้านี้ว่างเปล่า และเขาสามารถบอกเราได้อย่างง่ายดายว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาอยู่ที่นี่ก่อนเรา มีความเป็นไปได้สองอย่าง อย่างแรกคือเขาต้องการได้สมบัติที่แท้จริง แอลมันต้องใช้ยัน ดังนั้นเขาจึงมาที่นี่เพื่อร่วมงานกับเรา ความเป็นไปได้ประการที่สองคือทุกสิ่งทุกอย่างถูกประดิษฐ์ขึ้น เขาได้รับสมบัติที่แท้จริงมานานแล้ว แต่เนื่องจากเผ่าพันธุ์ของเขาถูกทำลายในตอนนั้น เขามีความเกลียดชังอย่างใหญ่หลวงต่อเรา จากนั้นเขาก็วางแผนให้เราฆ่ากันเอง แต่ตอนนี้เรากำลังจะจากไปเขาอุ้มเราไว้มันอาจเป็นอุบาย เพื่อแก้แค้น หลัวเฟิงคิด ผู้รอดชีวิตจากเผ่าพันธุ์ที่ถูกทำลาย หากโลกถูกทำลายหรือมนุษยชาติถูกทำลาย หลัวเฟิงรู้ดีว่าเขาคงจะโกรธแค้นด้วยการล้างแค้นเช่นกัน มันเป็นสมบัติหรือเพื่อแก้แค้น เขาลังเล จักรพรรดิอีก3คนก็สงสัยเช่นกัน โกชางเจ้าคิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงหรือไม่ นาฬิกาสีม่วงกล่าวว่า มีโอกาส 50% โกแคงได้ตอบกลับ ฉันต้องได้สมบัติ ดวงตาของโกแคงเป็นประกายด้วยความดุร้ายเขาได้เผาส่วนหนึ่งของร่างกายอมตะของเขาไปแล้ว แม้ว่าเขาจะได้รับแหวนโลกของไอเบลดจักรพรรดิอย่างเขายังไม่พอใจแน่ เป้าหมายของเขายังเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น สมบัติของหอคอย หากปราศจากสิ่งนั้นเขาจะไม่พอใจ แล้วฉันจะเชื่อใจคุณและอยู่กับคุณโกแค่แม้ว่านักรบคนนี้จะมีกับดักอยู่ก็ตาม มันก็ไม่มีอะไรต้องกลัวนาฬิกาสีม่วงกล่าวว่า ฮ่าฮ่าแผนทั้งหมดไม่มีประโยชน์ต่อความแข็งแกร่งที่แท้จริง โกชางกล่าวอย่างมั่นใจ ใจเย็นๆหลังจากได้รับสมบัติฉันจะแจกจ่ายให้คุณตามนั้นคุณจะได้รับ 20% ขอบคุณนะโกจัง นาฬิกาสีม่วงรู้สึกเกลียดชังอยู่ภายในแต่ก็ระงับไว้ ก่อนหน้านี้พวกเขาตกลงกันในอัตราส่วน 7-2-1 ตอนนี้ที่ไอเบลดตายแล้วโกแคนก็ตัดสินใจที่จะใช้ 80% คิวทีกะหัวเราะในทันที ถ้าพวกคุณไม่หนีเร็วขนาดนั้นฉันคงไม่ต้องใช้เส้นทางพิเศษนี้ไปที่ทางออกและเสี่ยงกับตัวเอง หลัวเฟิงและคนอื่นๆได้บินไป2ชุดก่อนหน้านี้ หนึ่งคือหลัวเฟิงฉางทองและนาฬิกาสีม่วง อีกคนเป็นพยัคฆ์เสือ ในขณะที่ทั้งสองกลุ่มวิ่งไปที่ทางออก ชิวจิกาอยู่ในห้องควบคุมแล้ว แต่มีเส้นทางที่พาเขาตรงไปที่ทางออก จริงๆแล้วเขาต้องการ เพียงแค่หยุดพยัคฆ์เสือและใช้นักรบทั้งสี่เพื่อเอาชนะได้ มันช่วยไม่ได้ หากไม่มีเส้นทางที่เหมาะสมในการหยุดยั้งพยัคฆ์เสือ เขาทำได้เพียงเสี่ยงกับมันด้วยการปรากฏตัวด้วยตัวเอง ความโลภและความทะเยอทะยานทั้งสองเป็นสิ่งที่นักรบไม่สามารถกำจัดได้ เขามองไปที่ใบหน้าของนักรบอีกคนและผ่อนคลาย คุณตัดสินใจหรือยัง เขาถาม จักรพรรดิเบื้องล่างต่างมองกันแม้ว่าพวกเขาจะไล่ตามหลัวเฟิงมาก่อน ตอนนี้พวกเขารู้ว่าหีบสมบัติเป็นของปลอม พวกเขาไม่ต้องการเสียเวลาอีกต่อไปต่อสู้กันเอง เนื่องจากไม่มีประโยชน์อะไรในนั้น โอเคฉันเชื่อคุณ เสียงของโกแคงแผดเสียงเหมือนฟ้าร้อง งั้นเราไปกันเลย เสือมองไปที่หลัวเฟิง ทั้งสองมองหน้ากันแล้วพยักหน้า กับการสิ้นใจของรัตติกาลพวกเขาจึงต้องช่วยเหลือกันแม้ว่าโกแคงจะมีความแข็งแกร่ง แต่การป้องกันของหลัวเฟิงนั้นอยู่ในพรสวรรค์และเสือก็เป็นจักรพรรดิที่สุดยอดเช่นกัน หากพวกเขาต่อสู้กันจริงๆ แม้ว่าโกแคงจะฆ่าพวกเขาทั้งคู่เขาจะต้องเสียสละมากกว่า 10% ของร่างอมตะของเขา ราคานั้นแพงเกินไป ตราบใดที่เราระมัดระวังและไม่ใช้มันมากเกินไปโกแคงจะไม่บ้าเกินไปการสูญเสีย 5% ของร่างกายที่ไม่มีวันตายนั้นสามารถฟื้นตัวได้ง่าย แต่ถ้า 10% การฟื้นตัวยาก เสือเจาะสื่อสาร เรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือ หลัวเฟิงได้ตอบกลับ นักรบทั้งสี่เห็นด้วย คิวทีกะหัวเราะ แน่นอนว่าทุกคนต้องการสมบัติ คนอื่นๆพยักหน้า โกชางหัวเราะอย่างเย็นชาแต่เมื่อห้องถูกเปิดออก เขาจะใช้ทุกอย่างเพื่อเอาสมบัติ อย่างไรก็ตามสำหรับสมบัติ แม้ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งพวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ ปฏิบัติตามฉัน คิวทีกะบินไปข้างหน้ารอโกชางคำราม คิวทีกะหยุดและหันกลับมาอย่างสงสัยโกแคงจ้องมาที่เขาอย่างเย็นชาและสั่งเขาว่าเพื่อรักษาความไว้วางใจของเรา คุณจะบินระหว่างเราสี่คน ชัวชัวชัวนาฬิกาสีม่วงพยัคฆ์เสือและหลัวเฟิงยืนอยู่รอบๆและล้อมรอบชิวจิกา ฮ่าฮ่าแข็งแกร่งและขี้ขลาดมาก เขาล้อเลียน เรียกว่าระวังนักรบที่ประมาทจะตายตั้งแต่ยังเด็กโกชางพูดอย่างเย็นชา ไปเถอะฉันจะชี้ทางให้ คิวชิกะตอบว่า ไปตามทางนี้ทางซ้าย โดยทันที กลุ่มเริ่มบินภายในหอคอยภายใต้การแนะนำของคิวชิกะลูโอเฟงและคนอื่นๆได้ค้นพบเส้นทางที่ซ่อนอยู่หลายทางระหว่างทาง พวกเขาเพียงแต่ดันกำแพงที่ปลอมตัวเข้าไป และอีกทางหนึ่งก็เผยตัวออกมา ภายในห้องควบคุม ปรมาจารย์แห่งเทพเจ้าปู AI LAD โมและเมนบูกลั้นหายใจอย่างประหม่าขณะดูการฉาย ผู้เฒ่าผู้เฒ่า เหมิงบูกำหมัดดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลและวิตกกังวลอย่างชัดเจน พี่ชายคนที่สามทำทุกอย่างเพื่อสมบัติ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตกอยู่ในอันตราย ปูไอกล่าวว่า ผู้บุกรุกทำตามแผนของเขาแล้วครึ่งหนึ่งของแผนสำเร็จแล้ว คราวนี้ไม่ว่าราคาจะแพงแค่ไหนเราต้องได้สมบัติมรดกมา อีกสองคนพยักหน้า คอยดูเถอะ ผู้อ้ายกล่าวต่อ เราจะดูว่าพี่ชายคนที่สามจะประสบความสำเร็จหรือไม่ หลังจากนั้นผู้บุกรุกทุกคนก็ระมัดระวังและฉลาดอย่างมาก และพวกเขาก็แข็งแกร่งเช่นกันการจะประสบความสำเร็จ เราต้องใช้พลังพี่ชายคนที่สามตามทางเดินภายในที่มืดมิด นักรบทั้งสี่รายล้อมคิวทิกะและบินอย่างระมัดระวังยิ่งพวกเขาไปได้ไกลเท่าไหร่ทางเดินก็ยิ่งสว่างมากขึ้นเท่านั้น หลังจากนั้นครู่หนึ่ง พวกเขาก็มาถึงห้องโถงที่สว่างไสว เราจะไปไหนต่อ โกชางคำราม เรามาถึงแล้ว ดวงตาของคิวทิกะเป็นประกาย พวกเรามาถึงแล้วเหรอ หลัวเฟิงมองไปรอบๆอย่างสงสัยห้องโถงขนาดใหญ่นี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า 10 กิโลเมตร ผนังเรียบด้วยการแกะสลักที่ซับซ้อน และเขาไม่เห็นที่ใดที่จะซ่อนสมบัติใดๆ พึ่งเจ้าผู้บุกรุกต่อให้ยืนอยู่หน้าห้องเก็บสมบัติแล้ว เจ้าก็จำมันไม่ได้ด้วยซ้ำ คิวทีกะเยาะเย้ย แม้ว่าคุณจะพบห้องสมบัติ คุณจะไม่สามารถเปิดได้ มันอยู่ที่ไหน โกชางโกรธจัด พวกเขาทั้งหมดมองไปที่คิวทิกะอย่างไรก็ตามเขาเดินอย่างสงบไปยังกำแพงที่อยู่ไกลออกไป คนอื่นๆก็เดินตามเพื่อหยุดเขาไม่ให้ทำสิ่งที่หลอกลวง บนผนังเรียบ คิวทิกะหายใจเข้าลึกๆและพึมพำ กลุ่มคนที่ตายไปแล้วนับไม่ถ้วนของฉัน ฉันปล่อยให้ผู้บุกรุกเหล่านี้เข้าไปในห้องสมบัติเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเผ่าพันธุ์อีกครั้ง เผ่าของฉัน ยกโทษให้ฉันด้วย เขาขยายฝ่ามือทั้งหกของเขาในเวลาเดียวกันลายสลักบนผนังก็สว่างขึ้นและก็ดังก้องกังวาน หลัวเฟิงหันไป กำแพงเริ่มแยกออกจากกันเผยให้เห็นทางเดินกว้าง 10 กิโลเมตร ห้องสมบัติอยู่ภายใน คิวทิกะกล่าวว่า ดีมากดีแล้วที่พวกเราร่วมมือกัน โกชางหัวเราะอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงรักษาตำแหน่งที่ระมัดระวังและบินเข้ามา ทางเดินมีความยาวเพียง 100 เมตร ในตอนท้ายมีประตูที่ปิดด้วยแสงสีทอง การแกะสลักบนนั้นช่างลึกลับอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อปล่อยพลังอันทรงพลังออกมา นี่คือโลหะเกรดจีเหรอ มันคือโลหะเกรดจี นอกเหนือจากหีบสมบัตินี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นโลหะเกรดจีอีกตัวหนึ่งและนั่นคือทั้งประตูแค่ประตูนี้เท่านั้น น่าจะมีค่าหลายร้อยล้านอัญมณีสีคราม นาฬิกาสีม่วงยิ้มข้างๆเขาโกชางก็ยิ้มเช่นกันประตูเพียงอย่างเดียวก็มีค่าอย่างไม่น่าเชื่อ ดูเหมือนทุกสิ่งที่ชิวจิกาพูดเป็นความจริง สมบัติภายในต้องตกตะลึง มันคุ้มค่าที่จะเผาร่างกายอมตะของฉัน โกแคนแทบจะไม่สามารถระงับความตื่นเต้นของเขาได้ หลัวเฟิงสังเกตทุกอย่างอย่างรอบคอบ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขามีปีกฉีวูและชุดเกราะทั่วไปดังนั้นเขาจึงมีหลักประกันว่าจะอยู่รอดได้ เขาย่อมไม่ทิ้งสมบัตินั้นไปง่ายๆแน่ ทุกคนตั้งใจที่จะเปิดประตูฉันต้องมีเครื่องรางและฉันจะต้องทำด้วยตัวเอง ชิวจิกาพูดอย่างเย็นชา ส่งเครื่องรางมาให้ฉันและให้ฉันเปิดห้อง